สวัสดีค่ะ พบกับช่องศิรินันท์บอนสีอีกแล้วนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ติดตามนะคะ ลูกค้าค่ะ ขอบคุณนะคะ มาไกลมากเลยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อ่า อี พี นี้จะเป็น อี พี พิเศษอีก อี พี หนึ่งนะคะ ที่แม่ค้าจัดโปรสวยๆให้นะคะ งามๆเลยนะคะ ต้นแรกเลยนะคะ ลูกค้าขาไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ต้นแรกชื่อว่านพเก้านะคะ นพเก้าเอาไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ค่าส่งนะคะ เหมาเหมา ห้าสิบ บาทนะคะ เก็บเงินปลายทาง เจ็ดสิบ บาทนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สี่ สี่ ได้เลยนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะแม่ค้าแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้นพเก้าต้นที่สองนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อยู่ในกระถางสี่นะทุกคน สวยมากเลยนะคะ ลูกค้านี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ค่าส่งเหมาเหมา ห้าสิบ บาทนะคะ เก็บเงินปลายทาง เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขา อันนี้ชื่อว่า เพชรมงคลปฐมนะคะ อยู่ในกระถางสี่นะคะ น้องมีหัวใหญ่มากนะคะ อ่า ใบขาว ถ้าเกิดว่าแม่ค้าแพ็คไปนะคะ มันอาจจะมีการช้ำน้ำบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็ขอลูกค้าที่พอรับได้นะคะ กระถางนี้เอาไป สองร้อย บาทค่ะ นี่เพชรมงคลปฐมนะคะ สองร้อย บาทอยู่ในกระถางสี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ต่อไปชมพูทวีปนะคะ แดงฉ่ำๆเลยนะคะ อยู่ในกระถางสี่เช่นเดียวกันนะคะ เอาไปในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ ชมพูทวีป หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อยู่ในกระถางสี่นะคะ เหลือแค่กระถางสุดท้ายแล้วนะคะ ลูกค้า สวยมากทุกคน เห็นไหม ค่าส่งนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ แม่ค้าจะย้ำอีกครั้งนึงนะคะ ค่าส่งแบบโอนนะคะ ห้าสิบ บาทนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางบวกแค่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ชื่อว่า อ่า อะไรนะ แม่ค้าลืมอีกแล้ว <laughs> อันนี้นะคะ กระถางนี้อยู่ในกระถางสี่นะคะ กระถางนี้ชื่อว่า อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ค้าขออนุญาตค้นชื่อแป๊บนึงนะคะ แม่ค้าก็จำชื่อไม่ค่อยจะได้มันเยอะมากเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่ค้าจะแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วกัน แปะข้อความไว้ข้างล่างนะคะ กระถางนี้เอาไป หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เป็นไม้ใหม่นะคะ ลูกค้า อันนี้ชื่อว่า นายทองเหม็นนะคะ นายทองเหม็นเอาไป หนึ่งร้อย บาทค่ะ อยู่ในกระถางสีนะคะ นายทองเหม็นตอนนี้น้องกำลังเริ่มกัดสีนะคะ น้องต้องเลี้ยงด้วยแสงแดดเยอะๆนะคะ เพราะว่า น้องจะได้กัดสีนะคะ เป็นไม้กัดสีนะ เอาไป หนึ่งร้อย บาทนะคะ นายทองเหม็นนะ อันนี้ชื่อว่า เทพอักษรานะคะ เทพอักษราเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ด่างๆเลยนะคะ ด่างฮาร์ปสวยมากทุกคนค่ะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เทพอักษรานะคะ แล้วก็อันนี้ชื่อว่ารัตนสินนะคะ รัตนสินเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางสี่ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น สู้แดดมากลูกค้าค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ เจ้าจักรพรรดินะคะ เจ้าจักรพรรดิก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยๆเลยนะคะ เจ้าจักรพรรดิหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น นี่สวยเลยนะคะ เริ่มด่างๆนะคะ น้องจะกัดสีสวยมากนะคะ ลูกค้า น้องจะกัดสีสวยมาก แล้วก็ด่างสวยเลยนะคะ ไปต่อกันที่ ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมแอดไลน์หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สี่ สี่ ได้เลยนะคะ แม่ค้าแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ อันนี้พรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวเอาไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ เอาไปในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ กระถางที่หนึ่งค่ะ สวยเลยนะคะ ลูกค้า สวยมาก นี่ กระถางที่สองนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ กระถางที่สองนะคะ พรเจ้าสัวนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นไม้ด่างนะคะ กัดสวยมาก แม่สวยมากลูกค้า เดี๋ยววันหลังแม่ค้าจะถ่ายแม่ให้ชมนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ค่าส่งเหมาเหมานะคะ ห้าสิบบาทเนาะ อันนี้กรุงศรีวิไลนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นไม้ใหม่นะคะ กรุงศรีวิไลสวยจริงๆ ลูกค้าค่ะ สวยจึ้งๆเลยเนาะ อันนี้รัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินเอาไป แปดสิบบาทนะคะ นี่ อันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะ แม่ค้าแปะลิงก์เอาไว้ให้เลยนะคะ ราคาวันนี้เป็นราคาพิเศษเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นราคาพิเศษสำหรับลูกค้างบน้อยนะคะ อันนี้ชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เปิดป้ายด่างมาแล้วนะคะ กำลังจะเปิดหน้าทองทองได้เลย กำลังจะเปิดหน้าทองนะคะ สำหรับศิลาหุ้มทองนะ อันนี้ อันนี้แม่ค้ามีแค่กระถางเดียวนะคะ ลูกค้าค่ะ ชื่อว่าโชคล่ำซำนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าใครยังไม่มีรีบตำรีบเก็บได้เลยนะ โชคล่ำซำนะคะ เป็นชื่อแบบมงคลมากนะ แล้วก็เป็นไม้ที่สวยมากๆนะคะ นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีแค่กระถางเดียวเท่านั้นนะลูกค้า ถ้าใครได้ไปโชคดีเลยนะคะ เพราะว่าแม่ค้ามีแค่หนึ่งกระถางเท่านั้นนะคะ อันนี้มหาเศรษฐีนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มฟอร์มกอนะคะ ลูกค้า กระถางนี้น่าจะมี มีหน่อหลายต้นเลยแม่ค้าเห็น อันนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางที่หนึ่งค่ะ มหาเศรษฐีหนึ่งร้อยบาท อันนี้กระถางที่สองนะคะสำหรับมหาเศรษฐีนะคะ น้องจะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มๆนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็เปิดป้ายด่างนะคะ เปิดป้ายด่างแดงนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองนะคะ สนใจต้นที่เท่าไหร่แคปรูปมาได้เลยนะคะ แล้วก็บอกไหมคะว่าต้องการต้นไม้ชื่อนี้ต้นที่เท่านี้นะคะ อ่าจดชื่อเอาไว้นะคะ กันลูกค้าจะลืมนะคะ ลูกค้าบางคนโทรมาหาแม่ค้าก็ลืม แม่ค้าก็ไม่ได้อยู่หน้า เอ่อ หน้าสวนประจำนะคะ ส่วนใหญ่แม่ค้าจะทำงานประจำไปด้วยนะคะ ก็เลยรบกวนให้ลูกค้าจดชื่อนิดนึงนะคะ เพื่อ เอ่อ เป็นการสื่อสารได้อย่างคล่องตัวนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ ลูกค้าขามณีล้อมเพชร ลูกค้าถามเข้ามากันเยอะมากนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะมี เมื่อไหร่จะมีนะคะ วันนี้รีบเอาให้เร็วเลยนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ เปิดป้ายด่างๆแบบนี้ ด่างกระจายกระจายแบบนี้นะคะ ไม่แพงแน่นอน เอาไปในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอน ต้นที่หนึ่งนะคะ มณีล้อมเพชรนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ เปิดป้ายด่างมาแล้วด้วยนะคะ เป็นไม้สวยทุกกระถางเลยนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรนะ อันนี้ต้นที่สองนะคะ นี่ต้นที่สองนะคะ ด่างกระจายกระจายเลย หลอดใหม่ก็คือแอบด่างแอบเปิดป้ายด้วยนะทุกคนเห็นไหม นี่ อันนี้ต้นที่สองนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ มณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชรเป็นไม้ที่สวยตลอดกาลเลยทุกคนสวยจริงๆสวยแบบสวยเลยอะ เออ อันนี้กระถางที่สามนะคะ กระถางที่สามจะด่างเยอะมากทุกคนคะ ด่างกระจายกระจายเลย อันนี้กำลังจะมีหลอดขึ้นมาแล้วนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท กระถางที่สามนะคะ นี่เปิดป้ายด่างไหมคะ เอาให้ดูชัดๆเลยนะคะ นี่น้องเป็นไม้หน้าแดงนะคะ หน้ากัดป้ายแดงอยู่แล้วนะคะ ต่อไปกระถางที่สี่นะคะ แม่ค้ากะว่าจะเอาไว้ตั้งแม่นะทุกคน นี่กระถางที่สี่นะคะ อยู่ในกระถางห้านะคะ แม่ค้ากำลังจะ เอ่อ เอาเก็บตั้งแม่นะ ถ้าไม่มีใครรับ เพราะว่ามันอยู่ในกระถางห้าพอดีนะคะ ลูกค้าถ้ารับไปก็คือไม่ต้องเปลี่ยนกระถางเลย เอากระถางนี้ไปได้เลยนะคะ กระถางห้านะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ มีเท่านี้เนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ แคปรูปแล้วก็บอกลำดับต้นได้เลยนะคะ อันนี้ชื่อทรัพย์พูนผลนะคะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ชื่อหลวงพ่อพูนไหมคะ บอกผิด <laughs> หลวงพ่อพูนนะคะ เอาไปในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นไม้ทรงใบไผ่นะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ชื่อว่า ท้าวมหาพลนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่เป็นไม้เก่าโบราณนะคะ ท้าวมหาพลหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะ มีแค่กระถางเดียวนะคะ ลูกค้า อันนี้จะชื่อว่าบัวกันหานะคะ บัวกันหาจะเป็นไม้กัดสีนะคะ เป็นไม้กัดสีกัดสีชมพูสวยๆเลยนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าสนใจกระถางที่เท่าไหร่นะคะ แม่ค้าจะบอกลำดับต้นให้นะคะ แล้วก็แคปมาได้เลยนะคะ แม่ค้ากะว่าจะเลี้ยงแบบว่าทักถาดหนึ่งให้มันกัดสีสวยๆทั้งถาดเลยนะคะ อันนี้กระถางที่สองนะคะ นี่ไม้จะเริ่มกัดสีชมพูแล้วนะคะ ลูกค้ากัดถ้ากัดเต็มที่คือสวยมากนะคะ เพราะว่ากระถางหนึ่งนะมีหลายต้นมากๆเลยนะคะ แม่ค้าโรยเอาไว้นั่นอันนี้มีสามต้นเลยเห็นไหม อันนี้กระถางที่สามนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่น้องกำลังเริ่มกัดสีแล้วนะคะ ลูกค้า ต่อไปกระถางที่สามนะคะ นี่กระถางที่สามนี่เป็นฟอร์มกอเลยทุกคน เพราะว่ากระถางนี้ไม่ใช่ว่าน้องอันนี้นะ เพราะว่ามันมีประมาณ สองสาม ต้นอยู่ในนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ถ้าได้ไปเอาไปแยกได้เลยนะ อันนี้กระถางที่ห้านะคะ นี่สวยเลยทุกคน อันนี้กระถางที่หก นี่กระถางที่หกกับสี่แล้ว นี่เห็นไหม นี่นี่นี่จะกัดประมาณนี้นะคะ หลอดใหม่ก็กัดแล้วนะคะ อันนี้กระถางที่เจ็ดนะคะ ลูกค้าค่ะ อันนี้กระถางที่เจ็ดนะคะ ลูกค้าถ้าใครสนใจนะคะ แคปรูปแล้วก็บอกลำดับต้นให้แม่ค้าได้เลยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าได้รับไปหมดแล้วก็เอาไปตั้งแบบว่าเป็นฟอร์มเป็นถาดให้มันกัดสีสวยๆอ่ะจะสวยมากนะคะ เพราะว่าน้องกำลังเริ่มกัดสีแล้ว ถ้ายังไม่มีใครรับแม่ค้าจะขออนุญาตเก็บเอาไว้ตั้งก่อนนะ <laughs> นี่นี่อันนี้คือต้นใหญ่เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางห้านี่ จะกัดประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ยังกัดไม่เต็มที่นะคะ น้องจะกัดเต็มที่อีกนะคะ ลูกค้า น้องกำลังได้แดดนะคะ นี่ สวยเลยนะคะ ถ้ากัดสีเต็มที่ก็คือชมพูแป๊ดๆเลยลูกค้า สวยจริงๆ ตอนนี้กำลังกัดสีนะคะ ถ้าได้ ถ้ารับเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะ อันนี้เพชรสุวรรณโชตินะคะ เพชรสุวรรณโชติอยู่ในกระถางห้านะคะ เอาไปหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยแปดสิบบาท อันนี้ชื่อว่าบัวสวรรค์นะคะ นี่บัวสวรรค์ป้ายแดงๆฉ่ำๆเลยนะคะ นี่หลอดใหม่สวยมาก กำลังจะแทงขึ้นมาแล้วนะคะ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สำหรับบัวสวรรค์นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ลูกรักแม่ค้าเลยนะคะ ชื่อว่าเจ้าสาวนะ เจ้าสาวเอาไปในราคา สามร้อยถ้วนๆนี่เจ้าสาวมีแค่กระถางเดียวอยู่ในกระถางห้านะคะ อันนี้ทรัพย์เจริญนะคะ ทรัพย์เจริญเอาไปสองร้อยบาทเท่านั้นนี่ ทรัพย์เจริญอยู่ในกระถางห้าฉ่ำๆแดงมาก อันนี้ รัศมีเงินนะคะ รัศมีเงินจะกัดสีชมพูกำลังเริ่มกัดอ่อนๆแล้วนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางห้าเนาะ อันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะ ลูกค้าค่ะ ถ้าใครต้องการนะ บอกแม่ค้าได้เลยนะ สองอันนี้จะเป็นหน่อนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแยกเอาไว้ให้ เห็นไหมเห็นหน่อไหมลูกค้า นี่ อันนี้จะเป็นหน่อนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแยกหน่อเอาไว้ให้นะ เพชรเจ็ดสีนะคะ แยกหน่อเอาไปร้อยแปดสิบบาท แยกหน่อใหญ่ๆเลยทุกคนสวยมากนะคะ แม่ค้าจะใส่กระถางห้าให้เลยนะ นี่ แยกหน่อหมายเพชรเจ็ดสีนะคะ วันนี้จะจบกันที่เพชรเจ็ดสีนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืมแอดไลน์โทรศูนย์